สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่2แล้วเนาะ ที่เรามาเจอกัน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกกำลังใจสำหรับคลิปแรกที่เมื่อวานไปมี ตะกุกตะกักอยู่นะมันก็มีหนึ่งหัวข้อที่จะมาคุย เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มันหมดพลังใจ หรือว่า เซ็ง เบื่อหรือบางทีคือมันสับสนเป็นไหมคะ3วิธีสร้างพลังใจให้ตัวเอง มาพูดคุยเนาะมาแลกเปลี่ยนไม่ได้มาบอกว่าคุณทำสิ หรือว่า ทำแบบนี้สิไม่ใช่นะคะคืออันนี้ข้อมูลที่แลกเปลี่ยนอาจจะตรงกันเลยหรือว่าคุณมีอะไรที่ ดีกว่านี้เราก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะความทั้งหมดนี้ที่จะพูดนี้ขออนุญาตให้เครดิตหรือว่าขอบคุณบอส ของเข็มทิศธุรกิจไอยรานะคะ3วิธีสร้างพลังใจให้กับตัวเอง มีคำถามชวนคุยชวนให้คิดถ้าเวลาคุณเบื่อ หรือคุณท้อ คุณทำอะไรกันบ้างคะ บางคนทำอะไรบ้างบางคนเนี่ยจะไปดูหนังไหม หรือ อ่านหนังสือ บางคนไปเล่นน้ำเฉยเลยนะบางคน ไปดูหนังก็ดีเพราะว่าบางทีมันคลายเครียดไปโรงหนังเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องดู Netflix อยู่ที่บ้านเนาะ <laughs> คอมเมนต์มาดูว่าคุณแก้ปัญหาหรือว่าแก้ไข วิธีสร้าง กำลังใจให้ตัวเองยังไง สร้างพลังอะค่ะสร้างพลังให้ตัวเองยังไงบางทีรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง งานนี้ทำไมมันไม่เสร็จสักทีหรือว่า จะทำอะไรดีนะอย่างเงี้ยค่ะ3หัวข้อนี้ได้มาจากบอสนะคะก็คือข้อที่1บอสแนะนำว่า ลองมองหาคนที่ลำบากกว่าเรา คนที่ลำบากกว่าเราแล้วลองเข้าไปศึกษาชีวิตของเขา ไม่ได้เอามาเปรียบเทียบคือไปศึกษาให้ลึกๆบางคนเขาลำบากมากนะคะ เรื่องอาหารการกินเรื่องที่อยู่อาศัย เราต้องกลับมาย้อนดูว่าอ๋อของเราอะมีบ้าน ที่อบอุ่น มีอาหารที่อร่อยให้ทานนะคะ และในส่วนของข้อ2นะคะ เป็นเหมือนว่า คิดถึงคนที่เรารัก และคนที่รักเราแล้วลงมือทำให้เขามีความสุขทันที คนที่รักเรา พ่อแม่ใช่ไหมคะลูกสามีภรรยา เราก็รักเขาใช่ไหมคะอันนี้คือคนใกล้ตัวมากที่สุด บางที อย่างเช่นการแสดงออกเล่นเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ เช่นกอดเขาทันทีอย่างเงี้ย ให้มีความสุขเกิดขึ้นทันที เขาก็เป็นพลังบวกให้กับเรา ถ้าเราแบบท้อมากๆ เบื่อมากๆ ขอกอดหน่อย ตัวเองมีนะคะ เพราะว่าบางทีเหนื่อยเยอะๆอยู่กับลูก ก็ตื่นเช้ามาให้พลัง ขอกอดหน่อย เพราะช่วงนี้ก็เครียดเรื่องลูกเรียนออนไลน์ด้วยเหมือนกันนะ และในส่วนข้อสุดท้ายคือข้อ3นะคะ ก็คือนับความสำเร็จ เล็กๆของเราเอง ที่ทำทุกวัน เพื่อความเชื่อมั่นนะคะ สร้างความสำเร็จก่อน ของก่อนหน้านั้นนะคะ อย่างเช่นว่า เรามีปัญหาเรื่องอย่างตัวเองนะคะ บางทีมีปัญหาเรื่องการทำคลิป มันปัญหาแล้วเราก็นั่งทำอยู่นั่นแหละ ไม่เสร็จสักทีอย่างเงี้ยค่ะ ทำยังไงดีนะ พอยกหูโทรศัพท์ไปถามน้องอะอ๋อ เสร็จละ แค่นี้เอง คือบางทีเราอยู่กับตัวเอง แล้วก็เราคิดว่าเราทำได้ ทำได้ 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 แต่เรา อ๋อ ตรงนี้นี่เอง มันเป็นจุดนิดเดียวอะค่ะ ที่เราคุยแล้วเราเปลี่ยนอะ เปลี่ยนมุม แล้วก็สำเร็จเลยนะ ก็ได้กำลังใจแล้วนะ อย่างเงี้ยค่ะ เชิญชวนให้ทุกชมคลิปนี้นะคะ หรือเพื่อนๆนะคะ ที่ชมคลิปนี้แล้วก็ คอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์มา ใต้คลิปนะคะ เพื่อว่าเราจะได้มาพูดคุยกัน มีประเด็นในการพูดคุยในวันต่อไปนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ สุขภาพห่างไกลโรค ทุกบ้านปลอดภัย ด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ